สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สวยๆค่ะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สุพรรณบุรีแปลงนี้เนื้อที่ห้าไร่ค่ะ ทั้งแปลงเป็นสวนมะม่วงนะคะ ที่แปลงนี้เป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สวยงามมากๆค่ะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการทำสวนนะคะทำไร่ทำนาก็ได้นะคะ ที่แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ห้าไร่ค่ะ เสนอขายเพียงราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น เท่านั้นเองค่ะ หากท่านสนใจที่จะปลูกบ้านหรือทำไร่ทำสวนทำนาได้หมดนะคะ มีน้ำไฟพร้อมนะคะ ทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ ที่แปลงนี้เนื้อที่เพียงห้าไร่กำลังเหมาะเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะทำไร่ทำสวนทำนาปลูกผักได้นะคะ มีน้ำอะไรสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ที่แปลงนี้นะคะตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับท่านที่ต้องการ ที่จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ ทำสวนทำไร่นะคะ ที่แปลงนี้นะคะ เป็นสวนมะม่วงทั้งผืนนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ หากโอนกันในที่ดินได้เลยนะคะ ที่แปลงนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการติดตามที่สวยๆแปลงต่อไปที่เราจะเสนอให้ท่านแปลงต่อไปนะคะ ดูสิคะมะม่วงดกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ